สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ What's up ยี่สิบเก้า กับดิฉันวริษา วิทยานนท์ค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็มีเรื่องราวของพ่อคนหนึ่งค่ะ ที่จะแก้เผ็ดลูกของตัวเองที่ไม่ตั้งใจเรียนหนังสือ ซึ่งเขาจะใช้วิธียังไงนั้น เดี๋ยวเราต้องไปติดตามชมกันนะคะ แต่ก่อนอื่นค่ะ เราไปเริ่มที่ข่าวแรกกันก่อนค่ะ วันนี้นะคะเราก็มีกิจกรรมสนุกๆกับแคมเปญไส้กรอก ซี พี ลมควันนะคะ ซึ่งได้ซูเปอร์สตาร์สุดหล่ออย่างบอยปกรณ์พร้อมทั้งสองสุดหนุ่มหล่อเพื่อนซีนะคะ จะเป็นยังไงไปติดตามชมกันค่ะ
บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน จัดงานแถลงข่าวเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุด ซี พี ไส้กรอกรมควัน ในงาน ซี พี ไส้กรอกรมควันท้าประชันความหอมเข้ม พร้อมแขกรับเชิญสุดพิเศษ ที่ลานเซ็นทรัลคอร์ทชั้นหนึ่ง ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ งานนี้ได้รับเกียรตินำทีมความอร่อย โดยคุณวิทยวัฒน์ตันติเวชรองกรรมการผู้จัดการบริหารด้านการตลาด และนางสาวอนัควีชูรัตน์รองกรรมการผู้จัดการด้านการตลาด เผยถึงจุดประสงค์หลักของการจัดงาน เราร่วมพูดคุยบนเวที และไฮไลท์เด็ดของงานที่ทำเอาแฟนคลับกรี๊ดกันลั่นลานเซ็นทรัลคอร์ทคือการเปิดตัวสามหนุ่มหล่อเข้มนำทีมโดยบอยปกรณ์ที่มาพร้อมกับมาดหล่อเข้มเท่ดีเจพุทธพุทธิชัย กับมาดหล่อเข้มแนว และน้องเล็กอย่างต่อธนภพกับลุคหล่อเข้มกวนมาทำกิจกรรม อาทิร่วมถ่ายภาพเพื่อลุ้นรับของรางวัลสุดเท่พร้อมของที่ระลึกติดไม้ติดมือ มาแจกบรรดาแฟนคลับที่มารออยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์อีกด้วย
วันนี้ก็ มาร่วมกิจกรรมนะคะ ซี พี รมควันท้าประชันความหล่อเข้มนะคะ ซึ่งเป็นงานเปิดตัวไส้กรอกรมควันของเรานะคะสามตัวใหม่นะคะ ซึ่งคราวนี้เนี่ยเราก็ได้รับความสนุกนะคะจากดาราเซเลบของเราไส้กรอกรมควันเนี่ยเป็นสินค้าที่จุดเด่นคือความหอมแล้วก็ความเข้มนะคะ ก็เลยเป็นแนวไอเดียที่มาของไอเดียไส้กรอกรมควันท้าประชันความหล่อเข้มค่ะ ซึ่งวันนี้สามดาราของเราเนี่ยก็มาในสามแนวนะคะ มีหล่อเข้มเท่หล่อเข้มแนวแล้วก็หล่อเข้มกวนค่ะ
ส่วนคุณผู้ชมคนไหนอยากสัมผัสกับรสชาติหอมเข้มของ ซี พี ไส้กรอกรมควัน ก็สามารถเลือกซื้อเลือกชิมกันได้แล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาทั่วประเทศค่ะ
ศูนย์พักพิงสุนัขจรจัดประจำจังหวัดอุทัยธานีนะคะ ได้ฝึกให้สุนัขเชื่อฟังคำสั่งและลดความก้าวร้าวลง ซึ่งแม้สุนัขส่วนใหญ่นะคะ จะเป็นสุนัขพันทางหรือพันธุ์ผสม ซึ่งเป็นยังไงไปชมกันค่ะ ทุกๆเช้านะคะ เจ้าหน้าที่ในศูนย์พักพิงสุนัขจรจัดสำนักอนามัยกรุงเทพมหานคร ตั้งอยู่ณตำบลโคกหม้อ อำเภอทับทัน จังหวัดอุทัยธานี จะนำสุนัขจรจัดที่ผ่านการฝึกจากศูนย์ฝึกสุนัขทหาร เพื่อให้สุนัขเชื่อฟังคำสั่งเบื้องต้น และลดความก้าวร้าว เพื่อเพิ่มมูลค่าสุนัขให้มีศักยภาพการเป็นสุนัขเลี้ยง ซึ่งสุนัขที่ผ่านการฝึกจะลดความก้าวร้าวดุร้าย ถึงแม้ส่วนใหญ่สุนัขในศูนย์พักพิงจะเป็นสุนัขพันทางหรือพันธุ์ผสม ที่ได้ชื่อว่าฝึกยากกว่าพันธุ์แท้ แต่หลายตัวที่ได้ฝึกแล้วก็จะฉายแววความฉลาด และพร้อมที่จะเป็นสุนัขเลี้ยงได้อย่างดี ศูนย์พักพิงสุนัขแห่งนี้เริ่มรับสุนัขเข้ามาเลี้ยงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ซึ่งรับเฉพาะสุนัขจรจัดจากศูนย์ควบคุมสุนัขจรจัดประเวศกรุงเทพมหานครเท่านั้น แต่ปัจจุบันมีสุนัขในศูนย์ประมาณ ห้าพันสามร้อย ตัว สำหรับผู้ที่ประสงค์จะรับอุปการะสุนัขหรือต้องการบริจาคอาหาร ก็สามารถติดต่อโดยตรงที่ศูนย์ดังกล่าว หรือโทร ศูนย์ เก้า หก ห้า แปด สอง แปด เจ็ด แปด สี่ รวมถึงติดต่อผ่านศูนย์ควบคุมสุนัขประเวศกรุงเทพมหานครได้เช่นกันค่ะ คุณพ่อชาวอเมริกันนะคะ ได้ใช้มาตรการสุดโหดกับลูกของตัวเองที่ไม่ตั้งใจเรียนหนังสือ โดยการให้เขาเนี่ยใช้มือนะคะทุบเอาค้อนทุบเครื่องเล่นเกมด้วยมือของเขาเองนะคะ ไปชมกันดีกว่าค่ะ ที่เห็นนะคะเป็นคลิปวิดีโอที่บันทึกโดยคุณพ่อชาวสหรัฐท่านหนึ่งค่ะ ซึ่งกำลังออกคำสั่งให้ลูกชายยกค้อนด้ามยาวขึ้นมาทุบเครื่องเล่นเกมทั้งสองเครื่อง ที่ถูกวางกระจัดกระจายอยู่ตรงสนามหญ้าหน้าบ้าน เนื่องจากผลการเรียนของเด็กชายคนนี้นะคะ เรียกได้ว่าแย่มากเลยล่ะค่ะ โดยในคลิปก็จะได้ยินเสียงเด็กชายพยายามขอร้องให้คุณพ่อเขาเปลี่ยนใจ และก็ชี้แจงเหตุผลว่า เหตุที่การเรียนของเขาตกต่ำนะคะ ก็มาจากคุณมาจากที่ว่าคุณครูเนี่ยสอนไม่รู้เรื่อง
Let's go.
ซึ่งนอกจากคุณพ่อจะไม่ใจอ่อนแล้ว ยังออกคำสั่งให้ลูกลงมือเดี๋ยวนี้ จนกระทั่งเด็กชายตัดสินใจทุบเครื่องเกมทั้งๆที่รู้สึกเสียดายอย่างมาก ทั้งนี้ค่ะคลิปดังกล่าวนะคะกำลังเป็นที่พูดถึงอย่าง
Let's go, Jason. Do it.
มากในโลกโซเชียล
Do it or I do it.
ซึ่งก็มีทั้งฝ่ายเห็นด้วยและไม่ เห็นด้วย
Do it or I'm gonna do it.
โดยคนที่เห็นด้วยนะคะก็ระบุว่าการลงโทษ
Yeah, you can.
ดังกล่าวจะทำให้เด็กชายได้เรียนรู้
Yep, you're gonna do it right now.
แต่ส่วนคนที่ไม่เห็น ด้วยก็ระบุว่าคุณพ่อเนี่ยทำเกินกว่าเหตุ
Let's go.
และการเล่น เกม ไม่ได้ทำให้
You're gonna do it right now, Jason.
เด็กเรียนดีขึ้นหรือแย่ลง แต่กลับอยู่ที่การเอาใจใส่ของผู้ปกครองด้วยค่ะ
Let's go. I'm tired of waiting.
ก่อนลาไปวันนี้นะคะ เราก็มีเรื่องราวนะคะ อยากให้คุณผู้ชมค่ะ ติดตามรายการพิเศษหาผู้โชคดีรับทองคำมูลค่า หนึ่งแสน บาท กับแคมเปญ Mono ยี่สิบเก้า Shake เขย่าเมือง โหลดแหลกแจก ยี่สิบเก้า ล้าน ซึ่งจะออกอากาศทุกวันเสาร์หลังรายการ What's Up ยี่สิบเก้า ซึ่งเริ่มเทปแรกวันเสาร์นี้ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้ค่ะ แล้วกลับมาพบกับรายการ What's Up ยี่สิบเก้า ขออภัยค่ะ แล้วกลับมาพบกับรายการ What's Up ยี่สิบเก้า ได้ใหม่ทุกวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้ดิฉัน วริษา วัฒนานนท์ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ